เอาละครับ วันนี้อยู่กับช่อง Definnez Racing นะครับผม แล้วก็มาอยู่กับ ZX หก อาร์ เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราไปกินข้าวกันเลยสามารถถ่ายคลิปกันได้เล่นนะครับผม ก็ไม่ชัดไม่ชัดยังไงแจ้งให้ฟังด้วยนะครับ ไม่ได้ขับรถมาสองวันรู้สึก <coughs> ไม่ชินเท่าไหร่เลยครับ พอดีว่า ไม่ค่อยได้ออกไปไหนช่วงนี้เป็นช่วงระบาดของโควิดด้วยนะ เวลา พวกพี่ๆขับรถก็ น้องๆพี่ๆขับรถก็อย่าลืมปิดหมวกด้วยนะครับ อย่างน้อยก็ช่วยได้ ได้ดีกว่าอากาศผ่านเข้าหมวกโดยตรงนะครับ ตอนนี้อยู่กับแซงหูเหมือนเดิม ออกไปกินข้าว แต่เดี๋ยวก่อนเรายังไม่นี่นี่หว่า รัด คางนิดนึง เอาล่ะถนนว่างพอดี วันนี้น่าจะไม่ยกล้อนะครับ เพราะว่า เสียวอยู่มากเลย ไม่รู้ว่าเสียงลมจะเข้าเยอะไหมนะแต่ว่าก็จะลองดูครับ โอ้ท่อตดกระจายจริง หลายพื้นที่ก็มีโควิดระบาดก็ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับผมสมุทรปราการนี่ก็เยอะครับ แต่ว่า ถ้าเราป้องกันตัวเองทุกคนป้องกันตัวเองมันก็โอเคแล้วไปไหนพกแมสกันด้วย ผมเห็นบางคน ขับมอเตอร์ไซค์ ไม่ใส่แมสกันหลายคนเลยนะสำหรับเอ่อเห็นคนเลิกงานนะแต่ว่า ก็พูดอะไรไม่ได้เนาะ อย่างว่าแหละ เราเป็น ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีที่สุดก็พอ ในส่วนนี้เนาะ โอ้ยอากาศถือว่าร้อนอยู่นะร้อนหูดับตับไหม้เลยทีเดียว ดูแดดนั่นเองครับทุกคน อย่างร้อน โอ้ยแรงจริง ให้รถเข้าไปก่อน <coughs> ตอนนี้ผมยังก็ยังนึกคอนเทนต์ไม่ออกนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไปไหน ก็เลยแบบยังนึกคอนเทนต์ไม่ออกว่า เราจะทำยังไงดีทำเอ้ยทำอะไรดี เพราะว่าหนึ่งเลยแบบ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนด้วยอ่ะ แล้วอีกอย่างมันเป็นมีโรคระบาดไม่กล้าออกไปไหน ก็เลยแบบไม่ไม่มีแบบคิดคอนเทนต์อะไรดีๆเลย เพื่อนๆช่วยคิดคอนเทนต์ได้ไหมครับ ว่าเราจะทำยังไงดี แต่เรื่องรีวิวรถกับเอ่อรีวิวรถเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวรออีกสักหน่อย รอของอีกนิดนึง ก็เดี๋ยวก็จะรีวิวกันได้แล้ว ตอนนี้ว่าจะรีวิว เอส พันก่อนนะ เอส พันที่จอดอยู่ในบ้าน ถือว่าโอเคนะ ถ้าสมมติว่าได้รีวิว เอส พันแล้วก็รีวิวรถตัวเองเนี่ย ผมว่าอาจจะขับโหดไปหน่อยนะครับ อาจจะลากรอบนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นเซียนคันเร่งมากเลย อยากยกมากเลย อยากยกแต่ว่าไม่ได้ยก วอร์มยางมา โอ้ อากาศร้อนมาก ผมอิจฉาคนที่หนาวจริงๆเลย ก็ผมอยู่สมุทรปราการนะครับผม <coughs> ผมอยู่สมุทรปราการนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าใครอยากขับรถเล่น ละแวกใกล้เคียงบางพลีก็แจ้งมาได้เดี๋ยวเราไปจัดทริปเล็กๆน้อยๆพาวนสุวรรณภูมิ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ผมเป็นคนที่ขับรถเกเรนิดนึงนะครับ อ่า เป็นคนที่ยกล้อนะครับ ตอนนี้กำลังฝึกอยู่ก็โอเคขึ้นแล้ว ขอไม่ดราม่านะครับ อ่าตั้งใจแป๊บนึง ผมอยาก ขอตรวจฝักเลย เราต้องกลับรถนะฮะ ตอนแรกผมใส่ท่อ เอ อาร์ นะครับ เป็นติดเพจของ ไดโว นะครับ แต่ว่า พอดีว่ามีคนเอา มีคนแลก ก็ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น เอช พี โฟร์ ตัวนี้นะครับ ก็ ท่อเสียงเพราะเสียงหวานเลย แล้วก็ไม่ดังไม่ลั่นจนเกินไป แล้วก็เป็นท่อที่ ใบทรงกำลังดีครับ เพราะว่ามันไม่ใหญ่ เอ้ยไม่ยาว ท่อนี่ผมต้องแบ่งออกเป็นสามประเภทนะ เพราะว่าท่อ สมมุติว่า เป็นท่อกระป๋องเนี่ย เราก็จะเสียรอบต้นนะ เพราะว่ามันโล่งไป ต้นมันจะหาย แล้วก็เป็นท่อใบกลางๆ ก็อย่างพวกช็อตตี้อะไรพวกเนี้ย ที่มันไม่ใบไม่ยาวมาก ก็จะได้ performance ทั้งเสียงด้วยนะ แล้วก็ได้ performance เสียงด้วย แล้วก็ได้ แล้วก็ได้อะไรวะ ได้ performance ทางด้านเครื่องคุณภาพด้วยนะครับผม ส่วนท่อใบยาวนี่เป็นตัวรีดเลย แต่ว่าจะเสียงก็จะแบบไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่นะ แต่สำหรับ ผมว่าสำหรับโลกเอ ZX6R หรือ อาร์ หก เนี่ย ถ้าสมมติใส่ปลายยาวอ่ะ มันก็โอเคนะ เพราะว่าล่อเสียงสูงอ่ะ พอเสียงสูงปุ๊บ ยังไงมันก็ เสียงมันก็เพราะอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราชอบแซบๆหน่อยดังๆหน่อย ก็เลยต้องจัดอย่างนี้มา ถือว่าโอเคนะ ผมรู้สึกภูมิใจละ โอเคกับท่อตัวนี้ละ อนาคตว่าจะไปแฟดอยู่นะครับ ก็อีกเดือนหน้าผมรอนวดเครื่องยนต์ก่อน เพราะว่าขับรถ ขับรถพวกนี้พี่ เอ้ย ขับรถ ขับรถพวกนี้ครับ เพราะว่ามันต้องนวดนิดนึง ทำให้กล่อง อี ซี ยู มันเข้าใจการขับของเราอ่ะ เราต้องนวดมันบ่อยๆ แบบใช้รอบสูงบ่อยๆ เปิดคันเร่งบ่อยๆ อะไรทำนองนี้ครับ เออทำนองนี้ครับ เพื่อ เพื่อให้มันจำว่าเราขับแบบนี้นะ แล้วพอเราได้นวดเครื่องไปนานๆปุ๊บ ตอนที่เราไปแฟดมันจะได้ผลที่ดีครับ ตอนนี้ผมก็รถก็หมื่นสองละ เดี๋ยวประมาณสักหมื่นห้าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกรองอากาศ เปลี่ยนกรองอากาศไล่สเตอร์ใหม่ เพราะว่าแค่หกมันสเตอร์เดิมมันมันไม่ได้รอบปลายนะ มันเป็นรถรอบต้นอยู่แล้ว แต่จะไล่สักหนึ่งฟันข้างหน้า จะได้จะได้รอบปลาย ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวเรายูเทิร์นแล้วก็น่าจะถึงใกล้ถึงแล้วครับ ผมมากินข้าวร้านประจำ มาไกลหน่อยแต่ว่ากินร้านประจำก็โอเคครับ ชอบกิน ไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่านะไปรอเกอร์นี่ จบเลย อ่ะเรามาผิดเลนแล้วเนี่ย โอเคไม่เป็นไร เออโอเคอยู่ รถเราต้องกลับรถสองเลน ว่าจะไปกดกันก่อน ออกมาไม่มีสักบาทเลย ต้องเข้าซอยนั้น จะมีตู้ไทยพาณิชย์ให้ไหมเนี่ย ขอให้เซเว่นนี้มีนะ เรียบร้อยครับ แต่ไม่เป็นไรมีกสิกร โอเคครับผม เดี๋ยวเราเจอกันตอนกลับนะครับ โอ้ย อิ่มเหลือเกินครับ ทุกคน <coughs> ก็ จะกลับแล้วนะครับผม คืออิ่มมาก บอกเลยครับ บอกเลย บอกเลยว่าอิ่มมาก อิ่มจริงๆ โอ้ย <laughs> ทุกคนนะผมอิ่มอะครับน้อง <laughs> ไม่กล้าขับเร็วเลยครับ โอ้ย พี่ออกมา น่ากลัวเชียว โอ้ยปวดขี้ด้วย ขับยังไงดี ขี้ก็ปวด อ้อ ต้องรีบเข้าบ้านแล้วแหละ ขี้ปวดครับทุกคน โอ้ย ปวดขี้ครับ ทุกคนครับ ผมปวดขี้ เอาดิ อีกครับ สามวิครับ หลบตามร่มเงานะครับ ผมจะบอกให้นะครับว่าเวลาเราเห็นป้อมไหมตรงนู้น ก็ถ้าสมมติเรารู้ว่ารถเราผิดกฎหมายนะครับผมก็ มีทริคนิดนึงนะครับ เวลามีไฟแดงเราก็จอดตามหลังรถนะครับ มันจะดี เขาจะไม่เห็นเรานะครับ หรือไม่ก็จอดข้างทางไปเลย แล้วก็รอไฟเขียวเราค่อยไป คือสิ่งที่ควรทำ เพราะไม่อย่างนั้นนะครับ เราโดนมาไม่คุ้มเสีย เป็นพันแน่นอน มีการล้างเชื้อโรคด้วย แต่ล้างที่ของตัวเอง ผมก็งงเลยครับ โอ้ย ปวดท้อง แดดร้อนเกินไปแล้วตอนเที่ยง โค้งชอบเล่นเหลือเกิน ผมเงียบๆไปก็ ขออภัยนะ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรจริงๆครับผม ซ่อมถนน ดีที่ซ่อมหลุมมัน โอ้ย โอ้ย ปวดขี้ครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ย โอ้ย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 